ผัดกระเพราแซ่บเลย ผมก็มาผัดกระเพรานะ คือน้ำ สวัสดีครับผมอาหลง Channel นะครับมื้อนี้ผมก็สิพามากิน ผัดกระเพราครับผมพริก10เม็ดนะครับผัดกระเพราพริก10เม็ดอันนี้คือน้ำซุปนะครับ อันตอนนี้ก็เป็นเวลาประมาณ เท่าไหร่วะ 6:30กล้องมันก็สิอาจบ่อยากโฟกัสปานใดเนาะ นั่นล่ะ ถ้าตอนคืน นี่แมงวัน มาครับผมบ่ต้องว่าอย่างไร อันนี้ก็คือข้าวแลงเนาะอันนี้ก็ นี่ครับอันนี้คือน้ำซุปมันเนาะ นี่ มาครับผม กล้องอาจสิบ่อยากโฟกัสนะครับถ้าตอนกลางคืน ตอนค่ำแล้วเนาะแสงมันก็บ่อยากดีบ่มีอุปกรณ์มีซังนะ กล้องล้วนๆ แซ่บเลยครับ ก็ที่พัดใหม่ๆมาถ่ายฮ้อน ลองคอ พริก10เม็ดนะครับเนี่ย นี่ มื้อนี้ก็สิบ่ถ่ายคลิปละ มาเกิดใจถ่ายดีกว่าแบบมาบัดตอนสิคิดว่าถ่ายแบบ 6 โมงกว่าคือค่ำละ เลยแบบถ่ายแล้วก็กินข้าวแลงนำเนาะ มาเลยครับผม หมู ของ หมูฮะละถ้าตอนคืน บ่สิบ่ถ่ายแล้วมื้อนี้ก็ พริก ที่ทุ่มนึงน่ะ คือเบื้อง มันก็ยังออกแจ้งๆให้อยู่นะสี่ทุ่มนึงนะกะ เผ็ด10 เม็ดนี่ก็ได้ ผัดกระเพราแซ่บเลย มันก็มาผัดกระเพรานะ คือน้ำ แต่ก็ดีอยู่มันก็ยังถ่ายได้เนาะ เห็นว่าแบบ เริ่มดึกนะ ขออภัยกล้องบริษัทเนี่ย ถ่ายกลางคืน เราต้องสงสัยได้ว่ากินเร็วแท้ อยากเข้า สุดยอด พออยู่ว่า10 นาทีนะคลิปนะ พออยู่แซ่บนะ10 เม็ด พริกอันพริกแห้งนี่นะครับ มีพริกแห้งมา10 เม็ด พอดีแซ่บ มามีพริกติดน้ำตอนนี้ จะเบิดแล้ว ฟ้าก็ค้ำลงเรื่อยๆนะ มืดลงเรื่อยๆ กล้องจะโฟกัสอยู่บ่เนี่ย น่าสิถ่ายตอนเช้า น้ำซุปก็แซ่บ คำบักใหญ่อะ มาครับผม คำสุดท้ายแล้ว นี่เบิร์ดเอา ของแซ่บนะ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็เป็นจังได้ครับผมถ่ายต่อกลางคืนนะ4 ทุ่มกว่าแล้วเนี่ยถ่ายเนี่ยมากับมือกล้องก็อาจสิแบบมัวๆบ่อยากโฟกัสนะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็มีส่ำนี้นะครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม ไปเด้อ
Perfect.